ควายบ่กินหญ้านะครับสิบกว่ามื้อนะครับ ว่าแม่นต้องทำใจแล้วนะครับ ใจวิธีเลยนะสมผสมแบบบ้านๆนะครับ สวัสดีครับ มาอัปเดตกันแน่นะครับ หลังจากคลิปสุดท้ายที่เคยลงไป สี่เดือนที่แล้วนะครับ มาอัปเดต ว่า ควายที่เราเอามาเลี้ยง ใหญ่ขึ้นอ้วนขึ้นส่ำใดนะครับ นี่แม่ปุ๋ยนะครับ แม่ปุ๋ยแม่ใหญ่เรานะครับ ท้องสี่เดือนนะครับ เพิ่นบ่กินหญ้าสิบมื้อนะครับ นี่ครับแม่ที่ยืนอยู่นี่ <coughs> ปรึกษาหมออยู่ห้าคนนะครับ ฉีดยาไปสิบกว่าเข็ม ตอนนี้กินแล้วนะครับ กินได้สี่ห้ามื้อ แม่ปุ๋ยเรากับบักเพชรน้อยนะครับ ใจชื้นขึ้นมานิดนึง ใจชื้นขึ้นมาหน่อยครับ เห็นควายกินหญ้า มื้อที่สิบตอนแลงนะครับ ค่อยกิน ให้หมอมาซาวเบิ่งลูกในท้องนะครับ ว่ายังอยู่บ่ หมอเพิ่นก็เอาเครื่องอัลตราซาวด์มาเช็คให้นะครับ ลูกก็ยังอยู่ดี ฉีดยาไปอีกสามเข็มนะครับ ยามมื้อแลงมากินหัวอาหารได้ สับหญ้าให้กิน กินมื้อนี้ได้สี่มื้อแล้วครับ เริ่มกินหญ้าได้เก่งขึ้น สวงก็เริ่มเต็มแล้วนะครับ ท้องช้างอุดรครับ สี่เดือนครับ มาลุ้นลูก อันนี้เพชรน้อยนะครับ ก็จากสี่เดือนที่แล้วก็ใหญ่ขึ้นหลายเติบนะครับ แม่บัวเงินแม่ปุ๋ยนะครับ แม่บัวเงินสิบหกเดือนนะครับ สิบหกเดือน ขึ้นแล้วนะครับ เป็นสัตว์แล้ว แต่ว่ายังไม่ได้ผสมนะครับ เดี๋ยวขึ้นรอบต่อไป ก็จะให้หมอเพิ่นมาผสม เพราะว่าหมอเพิ่นแนะนำว่าผสมเลยว่าซั่น ไอ้ถ้ามันขึ้นก็แสดงว่ามดลูกมันมดลูกมันพร้อมนะครับ ร่างกายมันพร้อมที่จะตั้งครรภ์ได้ ส่วนแม่นั่นก็ขึ้นไปแล้วผสมไปแล้วนะครับ เป็นสัตว์ไปแล้วผสมไปแล้ว แต่บ่ติดครับ แล้วก็เงียบไปเลย แล้วก็บ่ขึ้นอีกเลยบ่เป็นสัตว์อีกเลย อาจจะขึ้นอยู่แต่ว่าจับสัตว์บ่เป็นนะครับ นี่ ห้าเดือนนะครับสำหรับสำหรับการเลี้ยงควายมานะครับ เขามีพื้นที่เลี้ยงนะครับ พื้นที่ที่เฮ็ดนาลำบากครับ เวลาน้ำมาก็มาท่วมนะครับ ท่วมเอาข้าวบ่ได้ ท่วมปลูกข้าวบ่ได้นะครับ ก็สิใช้เป็นพื้นที่เลี้ยงควายนะครับ ประมาณเดือนธันวานะครับ ตอนนี้ก็มิถุนาแล้ว ก็สิท้องประมาณสี่เดือนห้าเดือนนะครับ กำหนดคลอดมันเดือนธันวานะครับ ปลายปลายเดือน ฝากติดตามครับ เดี๋ยวจะอัปเดตให้เบิ่งนะครับ ถ้าได้ลูกมา เออ คลอดมาจะอัปเดตว่าลูกสิงามบ่นะครับ ครับสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปครับผม